ไปส่องดูเอ้มันบ่ทันได้เป็นหัว
สบายดีทุกคน
มันหาปลาน่ะนี่ เอ็งว่ามันยังเคลียร์แล้วดึงคอมาตั้งตรง
สบายดี FC ทุกคนทุกท่าน
ปลาเนาะ เอ็งว่าปลา
สองเสี่ยวสองเอ้ยน้องมาหากันอีกแล้วพี่น้องคันเฮาบ่ไปหาผัดมาหาเฮา
เต็งว่าจะสิพาปลา
หักแพงกัน
พี่น้อง
มันบ่
สบายดีพี่น้อง
เอ้ยโพดโพ สงสัยอยากมาชวนเอาเฮาไปนั่งอีกเลยเฮ้ยพอได้ขายของอีกนะฮะสงสัยได้น่ะ
สบายดี
โปรโมทได้ไหม โปรโมทได้ไหม
บ่
หึ
ต้องออกไปบ่
น่ะ <laughs> ว่าบ่ทันสุด
มันเต้นนี่มาหุงนะ
เฮ้ยเด้อน่ะเต็งก็มีกัน
คิดเอา
มึงดูพี่น้องเอ้ย
นี่ก็มีหมูหุงโตกับไปหาแหน่ปลาแดกแซ่บนะ
ว่าบ่ทันสุดชวนออกไปอีกแหละพี่น้องเอ้ย
ไปแหน่หาปลาแดกแซ่บนะ
เจดำกำลังเอาในผักไว้พี่น้องเอาแนวในผัก
ห้างใหญ่นะ
ผักหอมเปาะพี่น้องเอ้ย ไปหว่านผัดเสือกบ่ออกเฮ้ยในเปาะเก่าเนาะ
ของเฮาน่ะบ่ออกของเฮาน่ะ
มันเป็นยังเก่าเก่าอะเก้อ
เฮามี
คือกันเฮ้ย
หวานบ่เฮ้ย
มีแต่ในใหญ่ๆกว่านี้ได้ค่ะบ่ออก ในปอปอน้อย
เฮ้ยมันเป็นน้ำดินบ่หรือว่าในใดตัวว่าในใดเฮ้ย หว่านรอบสองนะว่าสิได้กินบ่ได้กิน
จงทุงผู้แม่บ่ไก่คือ
เออสองถุงเอาไปหว่านเฮาบ่ออกพอถุง
พัดออกดีๆก็บ่พัดโอ๊ย
จักจะเอาหยังพาดบ่
กระโตก
โอ้ย
เฮ็ดคืออันเฮ็ดเละนี่
เจตวนแบกขึ้นมาเมื่อวานนะพี่น้อง
โอ้ยมันบินเข้าตาตัวเอง
สองนานเจดำก็มาเหยียบเอาเหยียบเอาเฮาบ่เบิดสำดำ ยังบักหลายๆนึงอีอันนี้ มึงเหยียบมาจังไดบ่ พี่น่ะพี่
มันออกบ่มีหม่องหว่าน
ดำ
ไถหน้าหนึ่ง
ยังเต็มอยู่พี่
โอ้ยทำกินปานไหนเนาะ
ไถหน้าหนึ่งมันออก
แปลงกันแม่กับตัวสิเอา ตัวมีอยู่บ่
เรื่องอย่างมันบ่ออกเดียว
อย่าพามันแบกนะ
บ่เว้าพื้นเอาไว้ปีหน้านั่น
เออ หว่านมันก็ก่อน เอาไปหว่านเดือนหาเดือนหกนี่ก็ได้หว่านหุ่นน้ำ ไปหว่านแล้ว
นี่หวานเลยนี่นะเฮ้ยสิเดินหาเดินหกนี่นะเอ็งหวานเลยนี่นะนี่
หว่านเอาหว่านสักกันไดกู
มันเกิดอยู่ในก็ได้มันก็แหงกินง่ายนะเฮ้ย
ลงมาละเก็บเลยบ่
โอ้ยคือบ่ปลูกเรื่องเงิน
โอ้ยปลูกช่างสิปลูกอยู่ในครัว
หัวกันไดจักสิทางเหยียบมัน
ถ้าสิปลูกอยู่ในครัวมันก็
ผู้สร้าง
เขาก็สิว่าขี้คร้านโพด
มาหากันนี่แหละพี่น้องสงสัยสิมีแนวซุ่มแซวอยู่นี่แหละ เออบ่ซุ่มแซวหยังดอกก็ซื้ออันนั้นน้ำมันน่ะเด้ ซื้อกระปุ้นน้ำมันมันสินำมากินอีกแล้วมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ย น่ะ
อ้าวก็ยังบอกว่าเป็นแต่มื้อแรกกูเด้
ยังสินำมากินน่ะ พี่น้องเอ้ยจะเป็นสาด ซื้อของมันมาหาอามัดมันสินำมากินว่าซ่าแล้วมันนำมาอีหลี
เต็งบ่ได้กินแต่กระปุ้นนะเฮ้ย
กินหยังบ่เนี่ย
กินเบิดทุกอย่างเอามา
เฮ้ยอย่าว่าอะไรเอ้ยแบะมาเขาชวนเบิดมาถั่วก็มากระปุกใหม่ๆ
มันมีหยังให้มันกินดำ ล่าสุดพี่น้องประกาศใส่ YouTube โลด
หากระข่านี่ได้เฮ้ยข่าฟ้ามือนี่
เบิด เฮ้ยหมักกระโพดหมักถั่วกำลังออกผ้ามือนี่ แบะ6-7โต เบิดมันเฮ็ด
ของเฮาน่ะกำลังใส่อัน กำลังอัน เป็น ชวน
โอ้ยขึ้นผ้ามือเลยได้หมักถั่วซุมเตงนะเฮ้ย เฮ้ยมาหยังกูสิกินตับมึงฮะ FC ถามว่าแม่น้องดำเอิ้นนะแต่ว่าลูกกกน่ะชื่อขอดแล้วเอิ้นชื่อลูกมัน ชื่อมันอลิน่ะตอดพี่น้องเอ้ย ชื่อเดียวกันกับแม่มินนี่นั่นแหละชื่อตอดเสี่ยวเพิ่นน้องเสี่ยวเอื้อยเสี่ยว ชื่อเดียวกันกับแม่มินนี่ชื่อจริงเพิ่นน่ะชื่อตอดตอตอตอดพี่น้อง เออ คือแม่น้องเทนนั่นแหละก็บ่ได้แม่นชื่อเพิ่นชื่อลูก ชื่อเพิ่นอีหลีก็นอน
เออมันซึมได้นะเฮ้ย
ฮะ
ท่อนี่เนาะ
จักเด้ บ่ฮู้คือกัน
มาแม่ดึงกันหน่อยลูกมา
มาพี่น้องเอ้ย
จุ่มนะมะ
สบายดีรอบสวยๆเขาก็แตกหนีไปเลยอีแคทกับ เมื่อถือจุเพิ่นเฮ็ดกินมื้อนี้ของเฮาน่ะมื้ออื่น เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกรวม
ถึกลงเพนมือสิถ่ายแนวนี้พัวหวานนะแน่แท้แน่ลงเพนน่ะ หาเอาโลดหาโลดสิไปเลย
คือว่าเห็นพี่อ้ายพากันกินมื้อน่ะกะซุเฮาไปน่ะ
สี่มื้อเลย
โอ้มาพี่เฮ้ย คือเห็นว่าไปถ่ายสตรอเบอรี่สตรอเบอร์เลอร์อยู่มักโม่น่ะหลายแต่คือบ่มาให้อากินแหน่ โอ้ยเอามาบ่ได้จังได๋ใส่กระสอบใส่หน้ารถมาให้กินก็บ่ได้บ่
สองหน่วยก็บ่ได้
โอ้ย ขายเบิดว่าซั่น ตายหลานชายกูไปเป็นพ่อค้าบักโม่แล้วมันหล่อขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโหลดได้ลงมาชมอยู่
<laughs> ขายเบิดแหละอันหลายๆน่ะ
เอาขึ้นไปใหม่เรื่องคืนวัน
เอาขึ้นไปใหม่เลยขึ้นไปใหม่แล้วเบิดอีกแหละ
ยังแล้ว
มันมีผู้จ้างอยู่พุ่นบ่ มีผู้จ้างขายอยู่พุ่น
ผู้จ้างและผู้คน
โอ้ ได้กำไรดีเลยเนาะ ฮะ
ตัวที่รอดได้ว่าจิต
กำไรนะ นั่นสิเอาสำได้เนาะดำ
แล้วเพิ่นจะได้20 ล้านผู้ติกำไร
รถ10ล้อหนึ่งได้7-8 ล้านเอาสำได้ก็เอาสำนั้นแหละ
10 คนบัดนี้
10 คน
เออ
โอ้
ได้พ่อคน500,000
ได้ประมาณ5-6 แสน5-6 แสนก็บ่ฮอดพันสำเนาะ
เอาไปดูๆเอา
ต้องดูๆเอาเนาะ ว่าสิตายนำคนขึ้นรถติเนาะมอดกูเห็นสู่คนป้าคนก็หลายบาดนี้
โลกมึงนะแม่
เออ
ลาย เลือดดังแตก
ผู้
เลือดข้อก็ออก
เลือดดังก็แตกเลือดคอก็ออก
ไอเป็นเลือดนะ
ว่าสิบ่ตายซะบ่สะมอด ฮะ
เฮิงเลยนะครับเป็นเฮิงเลย
เศร้าได้อาบ่ได้มีเงินบ่ทันมีเงินประกันภัยได้
ปอดบ่จ้า
มึงไปหากวดเด้อมอดเด้อ
ไปหาเว้าซื่อ
มึงจะไปเว้าซื่อๆมึงเจ็บซะซั่นน่ะ
แรกแรกอันมือนะโคตรงู
ปอดบ่จ้า
คาคาตะโคเนี่ยไอออก
ไอออกน่ะมีแต่เลือด
กับตอนเช้าตื่นมาเฮาไอคล้ายๆมูลไอคือเลือดออก
ไปหา
ปอดมึงสิเบิดแล้วปอดสิเบิดแล้ว
ออกออกเป็นออกน้ำลายเนี่ยบ่ออกลายบ่
ตอนเช้ามันเถื่อมีคาคอกับถมออกมันออกหักไปเห็นสีแดงก้อนหนึ่งแต่ละมื้อ
อ้าวเว้าเป็นตาย้านแท้สู่บ้าน
ก่อน
เน่ามึงเอามึงคือเว้านั่นน่ะบอกมอดมันบ่ได้เป็นธรรมดาได้หั่นน่ะ
ไปกวดไป
มึงไปหาหมอหามัดเด้อ
เป็นช่อง
ใครละบ่หาหมอหาหมากูบ่ว่าหาหมอหามัด มึงเป็นเล่นๆเด้อหั่นน่ะ
โอ้ย
มันเกี่ยวนำหยังวะเฮ้ย
เขาเจ้าว่าเป็นน้ำกินท้องตะกี้
มึงกินติ
ว่าบ่ได้กิน
แน่
มันเป็นไปเกี่ยวกันยังกับมึงบอกกิน
กิน แต่ข้าวใหม่บ่ได้กินตั้งแต่ข้าวแต่เฮิง
เออ กินก็กินบ่ได้หลาย บ่เกี่ยวกูว่า
เจ้าละเขาเจ้าว่านั้นนะ
หากจักแลร่างกายมันเนาะดำ
อืม
ยามมันเป็นบ่จักมันเกี่ยวกับร่างกายคน
ขนาดเป็นเช่นเฮากินเช่นเฮายังลงอยู่
เอ
แต่เฮิงแล้วแต่ 4-5 ปีแต่นั้นแต่เกณฑ์
อ
อันนั้นเนาะ
โหกินแต่หลายปีแหละ
กินตั้งแต่เฮิงเราแย่
โหหากะสิมาเลือดออก คุมื้อนี้ยังออกติ ฮะ
ออกวันวางเป็นคายหมู่ที่ลงมานี่เป็นแต่เช้า
เออหากบ่ได้เห็นคุมื้อบ่
เฮิงเห็นแต่หนึ่งสองมื้อแม่น สองมื้อสามมื้อเห็นหากันหาเห็นสองมื้อนะ
เออหากกูเบิ่งมึงนะมึงก็จ่อยลง อีหลี
จ่อยบ่
เออจ่อยลง
ปวดไปยังเบิ่งแหน่
จ่อยลงบ่
บ่ได้ไปหาหมอบ่ซะเป็นน่ะ
ว่า
อ๋อหากบ่ได้เจ็บนะไส
มึงเบาง่ายนะเด้อ
มันเฮ็ดเป็นทางในมันย้านได้หมด
น้ำเนี่ยเขาไปนั่งบ่เขาไปนั่งแล้วลูก
เนาะ เป็นทางในมันย้านได้เนาะแนวเราบ่เห็น
มันคืออันเนื้อหนังเขาทางนอกได้
ฮ้วยทางนอกยังว่าเราเห็นนี่มันเป็นแผลเราก็ใส่ยาคันเราเจ็บเราอันนั้นก็
ฮะ
<coughs> ไปถือของเขาบ่จักไปขายดุหลาย จะว่าเลือดออกปากออกดัง สงสัยแหละ
จักสงสัย ถือของเขาเจ้าไว้จัก
บ่ อืม มึงไปเว้าขี้โม้เด้อมึงไปเฮ็ดหล่อใส่เขาเด้อจักหน่อยผู้สาวมัก ไปเฮ็ดหล่อใส่เขาผู้สาวมักเบิ่งกูสิใส่กองเอาบักอันนี้ก่อน ผัดมาผัดเมียเอาศีลกุมหัวผัดเซาเลือดออกบาดนี้ <laughs> อ้อหยอกหลานพี่น้องก็เอาเล่นแก้มอีหลีนี่แหละไปหาหมดหาหมอเด้อ คันเป็นคันเห็นตลอดนะ
ไปเอกเบิ่ง
มันบ่ได้ดีไดเป็นทางในเว้าแล้วเลือดออกดังออกปาก มาหาบักแท็กบ่นี่นะ ถามคือบ่ถามมันน่ะเฮิงบ่ได้สิไปกรุงเทพ
มาแล้วหากระตื่นนอน
อืม หากะตื่นเฮ้ยแล้วเบิ่งพี่อ้ายชวนไปอิหยังตักแตนก็บ่ไป
บาย
เฮ้ยมึงลงยังเขียดอยู่เฮ้ย
บ่หนาว
โอ้ยนากันยังไม่มีมาช่องคืนอันกระแป้งอันสีหน่อยนะ
ขึ้นมันลง
เมียบ่ได้มานำบ่มื้อนี้
อยู่เรื่อง
โอ้แต่เก่าคือน้ำก้นว่าสงสัยมันได้เงินนั่นขายบักโมหลายแล้วนี่
ว่าทานเขาเจ้าจะเป็นคนงง
เอาไปท่าแขกเบิดบ่บักโมน่ะ ไปลงท่าแขกหม้องเดียวบ่อันเห็นหลายๆน่ะ
อืม
เออ ก็เฮ็ดคันว่าเฮ็ดได้ก็สะออนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าฮ้วยเพื่อสิขึ้นแล้วบักโมมันบ่แม่นน้อยๆเนาะมอด
สอง เข้ามาแล้ว
โห สู้ก็เฮ็ดแตกอยู่บ่สุโยนน่ะ
ฮะ
สุโยนน่ะสู้ก็เฮ็ดแตกอยู่บ่
มันก็หักมีดอกมันบ่อึดนะ
อ่ะ
มันลาย
เออ
พวกสับกับปั้นซ้ำ กะทิกับป้าเอา
เออหมากปลายมันซั่นเนาะ
มันเป็นหมากเหงาเว้ยมันบ่ใหญ่มันหลายต้นเครือหนึ่งมันหลายหมากนะ
เออมันหลาย เออๆเขาเอาไว้หลายหมาก
เขาบ่ได้สุดท้ายเลือกเขาเลือกมาแต่เข้าเลือกแต่มาเข้า
อืม ก็ได้หลายหมื่นแหละแต่ว่าเงินก็ได้เนาะ เงินบักโม่น่ะ บ่หมด
เขาได้หลายมือแต่ข่อยบ่รู้เด้อ
<laughs> เงินอยู่นำเมียว่าซั่นก็เลยบ่ฮู้บ่หมด <laughs> โอ้ยแล้วกันหลานชายข้อย <coughs>
ให้มันมีอัน
ไปมื้อน่ะขายหมูอัน
ยินบอก น่ะมีผู้เก็บเงินแน่น่ะแล้ว
อืมแม่นมอดเอ้ย
เออ
เวลา
มันดีมีผู้เก็บเงินแน่น่ะนะ
อยากใช้ได้สะคอมันหายอยู่บ่
ฮะ
เวลาอยากใช้คอมันหายอยู่บ่เมียน่ะ
บ่ให้อยู่
เออก็แล้วบ่ให้ <laughs> อี
<laughs> หมายก็มาตอนนั้นแล้ว
เผา
มัน
ไป
ร้านไผ่พี่น้องเอ้ย
มีผู้เก็บเงินแน่น่ะแล้วมันจึงสิอยู่ทง
ขายหมูมื้อน่ะอันจักไผสองคนย่างลงมาซื้อหมูผู้หญิงดอก ย่างลงซื้อหมูนำนั่งยิ้มเลยข่อย
อันผู้หญิงน่ะ
เออ ยิ้มเพิ่งแต่ข้อยก็บ่ได้สนใจดอกข้อยก็บอกหมู
เออ เออ เออ
จับหมูให้สี่หมากเราว่าข้อยรู้จักเจ้าได้แล้ว
แม่นอยู่ใน YouTube บ่
เออ
เออเจ้าแม่นะ
เราว่าข้อยรู้จักเจ้าได้ว่าแม่นบ่
เมียบ่หึงบ่แหละ
บ่เอื้อยมันใหญ่แล้ว
อ๋อเออโอ้ยเขาเห็นใน YouTube เขาว่านั่นน่ะนะคะ
ข้อยรู้จักเจ้าได้เราว่าเจ้าชื่อฮอต
น่า
ว่า
<laughs> เขาเห็นใน YouTube เอออยู่แถวใดอยู่ท่าแขกพุ
ถ่ายแขกแหละ
นั่น
แล้วว่าข้อยเห็นเจ้าในช่องบ่บอยแล้วว่า
แม่นซั่นน่ะโอ้ย FC ซุมเฮาหั่นล่ะ อืม ไปก็เนี่ยแหละเห็นคนไปเขาทักโอ้ยขอบใจหลายๆที่ติดตามก็ว่าเลยเฮ้ย เห็นเขาทักก็ได้
มาแม่แก้สิไอ้ลูกมา
ถ่ายรูปได้ได้มื้อนะ
พู้นปี๊ดผู้สาวมาขอถ่ายรูปอีกพี่น้อง
กับอ้ายแล้วก็กับผัวเราบ่
เออ มี FC มาขอถ่ายรูปนำบ่าวมอส ก็ดีแหละไปทางไกลทางอึ่งมาก็ยังมีผู้ฮักผู้แพง เฮ็ดหยังก่อนน่ะไก่
ดูเฮือน
ถูเรือนให้กูกูถูแล้วล่ะไก่ น่ะว่าเอานี่เพราะว่า
มันเห็นยังลูกจำนะ
กูถูแล้วล่ะเรือนน่ะ
เอออันนั้นลูก
ตื่นมาน่ะถูแล้วหักเปื้อนคือเก่า
มึงแม่สิตัดเล็บแม่นี่
ดำซัก
บักโมอาน่ะหมดแล้วบัดนี้ยังแต่หมากปลายมัน
ไป
เก็บขายวานนี่เด้ เครื่องของรถไถ
สิตัดเล็บ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมา
อืม
เบิดแล้วยังแต่หมากปลายมันก็ สิยังประมาณ2-3รถเข็นนี่แหละ
เราไปเก็บ
เออยังบ่หลาย
เราก็ปั้นเนาะออกไป
ก็ สิส่ำหัวบักนี้หลุดหัวบักนี้ลง
เออ
มันบ่ใหญ่ กับยังหมากกะโพดหั้นแหละจักสิได้ขายหรือบ่ คันผู้ใหญ่ใจดีบ่เหมาช่วยก็ได้เลาะขายเอง
โอ้นะ
เออยังตั้งสองไร่พู้
โอ้ยมันกันโอเค
อุ้ยห่าง
ห่างๆหมดเอ้ย กำลังลงใหม่นะแบะสิแตกเบิดล่ะ
ต้นละหมาด
อ่ะพี่น้องเอ้ย
แถมกกละหมา
เออ
เบิ่งแม่ถูให้มันซ่านะลูก
เก็ บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
เขาจะเอามาขายไผก็ขาย
อุ้ยมันก็โพดหลายเด้เช้านี้แม่ค้าก็มาเจ้เจ้ซื้อบักโม่ซอยแหน่เอ้ยซื้อบักโพดซอยแหน่ข้อยก็ปลูกว่าหั่นน่ะเต็มไหนาอยู่บ่เพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ซื้อซอยเพิ่น มื้อนั้นก็ผู้ใหญ่ใจดีเอาให้ก็มาแบ่งมื้อให้ย่าแหน่ ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านก็ได้ โอ้กูขี้เดียดแข้งบ่ได้นินเอ้ย มึงเบิ่งดูห่า
โอ้ย